นะครับนักศึกษานะฮะชั่วโมงนี้นะครับมันมีตู้ ลำโพง sub นะครับตู้ลำโพง sub ของ ครูในแผนกนี่แหละนะครับมันเสียอยู่ตัวหนึ่งนะครับ การเสียงมันก็คือนะครับมันมีเสียง กลางนะที่ตู้ sub ตัวนี้นะครับ แต่2อันนี้นะครับมีเสียงออกมานะครับซ้ายขวาเนี่ย มีสัญญาณป้อนสัญญาณแล้วมีเสียงออกมาเรามาดูนะครับตัวนี้นะ อันนี้ตู้ตัวนี้นะครับรู้สึกจะเสียงดีนะฮะ เสียงดีมากเลยนะเพราะ ลำโพงเบสจะลำโพงใหญ่ ตัวใหญ่นะครับ เรามาดูนี่นะ ของครูในแผนกนะ เสียเราจะมาซ่อม เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอาการมันนะฮะ เรามาดูนะครับส่วนประกอบของมันก่อน อันนี้ด้านหลังมัน นี่ เดี๋ยวกูจะลองเสียบปลั๊กให้ดูนะครับเสียบไฟให้ดูนะเสียบไฟดูเสร็จปุ๊บนะยังไม่ต้องใส่สายนะฮะ สัญญาณนะครับสัญญาณเดี๋ยวนี้ audio out เนี่ยคือละสัญญาณออกนะครับออกไปต่อลำโพงอีกข้างซ้ายข้างขวานะครับ นี่ audio in สัญญาณเข้ามานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองเสียบปลั๊กลองดูตอนนี้ได้เสียบปลั๊กแล้วนะครับเสียบปลั๊กเรามาเปิดนะเปิดสวิตช์นะไม่ต้องใส่นะฮะไม่ต้องใส่คู่นี้นะคู่นี้ไม่ต้องใส่นะครับ กดสวิตช์ power มาแล้วนะครับเสียงดังเลย คลางคือนะที่ตัวลำโพงซับตัวนี้นะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ปิด นี่ เปิด เสียงคลางเนี่ย ตู้ซับนี่มีปัญหานี่เราจะมาเช็คนะครับเราจะมาเช็คสองข้างเนี่ย สองข้างนี้ดีหรือเสีย แต่คืออย่าไปเปิดลองนานนะครับเช็คดีหรือเสีย วิธีเช็คดีหรือเสียนะครับเราเช็คได้ก็คือนะฮะ ก็คือ ลำโพงนะต้องเช็คดูก่อนลำโพงว่าลำโพงเนี่ยคู่นี้ขาดไหม ต้องเช็คดูลำโพงก่อนวิธีการเช็คลำโพงเธอก็แหละเอามิเตอร์วัดนะครับ วัดสายสัญญาณนะครับแล้วมันจะมีเสียงดังไหม นี่ครับ นี่เราก็สายฮะ เช็คเราใช้สายสัญญาณนะฮะเราใช้เช็คสายสัญญาณเช็คสัญญาณดูอีกทีหนึ่ง ว่าสองข้างนี้มันดังไหม เดี๋ยวเราจะป้อนนะครับ สัญญาณจากภายนอกมานะครับ สัญญาณเสียงเพลงมานะครับเดี๋ยวจะเสียบสัญญาณเสียงเพลง แล้วก็ลองเปิดดูซิ อันนี้คือในกรณีที่ละนะเรายังไม่ได้แกะวงจรดู เราแกะวงจรดูก็จะมาสามารถที่จะเช็คได้อีกนะครับเช็คได้อีกว่า มันเสียกี่ข้างแต่ซับเนี่ยมันมีเสียงคลาง อยู่แล้วนะครับตอนนี้เราใส่สัญญาณไปแล้วป้อนสัญญาณมาละ ป้อนสัญญาณ นี่นะฮะ ป้อนสัญญาณนี่มาละ ตอนนี้เรามาเปิดดูซิ เสียงดังปล่อยมานะครับตัวนี้มันจะมีเสียงคลางปล่อยมัน เดินซ้ายขวา Bridge volume มีเสียงกลางนะครับ อันนี้เนี่ย ตอนนี้ก็คือวิธีเช็คเบื้องต้นนะ อันนี้ได้แกะฝาหลังออกมาแล้วนะครับนะ เรามาดูไล่วงจรดูซินะครับอันนี้ดูไฟเข้านะครับนี่เป็นสัญญาณไฟเข้ามา ไฟ AC นะครับนะนี่จะใช้หม้อแปลงเป็นตัวแล้วฮะ แปลงไฟนะครับนะให้ได้แรงดัน แรงดันต่ำหน่อย220โวลต์แปลงให้ต่ำหน่อยนะครับนะเราจะไปเรียกวงจรภาคขยาย ตอนนี้เรามาดู นี่ผ่านมาก็ปุ๊บนะฟิวนะนี่จะเป็นฟิวอยู่นะฮะเนี่ย เป็นฟิวอยู่นะแล้วเข้าหม้อแปลงนะไฟกระแสสลับ220โวลต์แปลงให้เป็นแรงดันแล้วฮะกับ ผ่านหม้อแปลงลดแรงดันลงมานะครับให้เหลือเป็นไฟกระแสสลับเหมือนกันนะฮะแต่แรงดัน ได้โวลต์ตามที่ต้องการนะฮะ อาจจะเป็นนะ909 12 0 12นะ15 0 15อะไรก็แล้วแต่นะครับนะขึ้นอยู่กับวงจรนี้เธอสังเกตนะครับ นี่ก็ที่ออกมาเนี่ย ก็จะมีไฟกี่ชุดครับเนี่ยอยู่ แปลงอยู่นะครับ1ชุดก็คือละกาว AC AC นะครับเพื่อจะไปเลี้ยงวงจรนี้นะครับนะเนี่ย แปลงวงจรตัวนี้ นี่ไฟกระแสสลับนะผ่านไดโอดบิด4ตัวนะครับเพื่อให้ได้ไฟบวกลบกาววิธีหลักการแหล่งจ่ายไฟในครูอธิบายไปแล้วนะครับนะไปดู YouTube เก่าๆแล้วกันให้ได้เป็นไฟบวกลบกาว นะบวกลบกาวเพราะเป็นเครื่องขยายเสียงจะเป็นเครื่องแบบนะฮะ OCL เรามาเข้าวงจรขยายนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับนะขยาย3ตัว นี่ซ้ายขวาอย่างเงี้ยซ้ายขวาอันนี้แหละฮะ sub bass อันนี้เรามาดูนะครับนะ sub bass ตัวหนึ่งแล้วก็อันนี้ซ้ายขวา ส่วน รายละเอียดเจาะลึกเนี่ยครูจะไม่เจาะลึกมากนะครับนะและส่วน pre จะเป็นจะใช้แล้ว พวก IC นะครับเนี่ยพวก pre นะขยายสัญญาณนะเสียงทุ้มเสียงแหลมเนี่ยใช้ pre ตัวนี้ เมื่อกี้เปิดดูมาปุ๊บนะเธอมาดูนะฮะนะเสียงเบสที่มันกลางอืดเนี่ยนะครับก็คือนะฮะ IC มันแตกเนี่ยIC มันระเบิดนั่นเองนะครับนะ เสียงนะครับเสียงทุ้มนะครับ ส่วนใกล้ๆเนี่ยนะฮะแตกมาเลย ตัวนี้นะครับ แตกมาเลยนะฮะส่วน2ตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือขยายซ้ายกับขวา ต้องมาเช็คดูอีกทีนึงนะครับนะรู้สึกเมื่อกี้แตะดูแล้วพอสัญญาณดูแล้วนะเสียงมันดังไม่เท่ากันแต่ก็ไม่แน่นะครับดังไม่เท่ากันในที่นี้นะฮะต้องเปลี่ยนตัวนี้ไปก่อนนะครับ IC ตัวนี้ไปก่อน เบอร์ TDA 2030นะครับนะตัวนี้ใช้เหมือนกันเลยนะครับเบอร์เดียวกันเลยนะ แต่ตัวนี้มันแตกไปตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้ เรามาดูนะครับตัวนี้นะนี่ เรามาดูตู้ sub นะครับนะดอกมันจะใหญ่หน่อยนะครับนะดอก sub ตัวนี้ ดอก sub ตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ การเสียเคยเจอบางครั้งนะครับนะบางทีนะตู้ sub เนี่ยมันทำงานหนักมันเคย เสียงมาบ้างตู้ sub เสียงมาบ้าง มาขาดขาดได้หายบางครั้งก็มาบางครั้งก็ไม่มาเคยเจอนะครับตัวนี้นะครับไว้ตัวนี้เนี่ย นะก็คือนะขดลวดเนี่ยมันขาดนะฮะขดลวด sub ขาด คนก็ไม่รู้ก็เปลี่ยนขยายไปเลยนะครับขยาย sub ตัวนี้นะบางทีไม่ใช่หรอกนะครับคนนี้เจอบ่อยนะครับเนี่ยคือละ ตู้ sub ที่มันขาด ไว้มันขาด แล้วก็จะมีพวกสายสัญญาณเนี่ยพวกสัญญาณต่างๆนะฮะ ปรับเสียงนะเสียงทุ้มเสียงแหลมเนี่ยเขาจะไปอยู่ข้างหน้านะครับนะเขาจะ ติดกาวเลยตัวนี้นะครับนะ แผงหน้าก็จะมีแกะอีกนะ นี่เป็นรูระบายลมออกมานะครับนี่ก็คือสามารถแกะได้ด้านหน้านะครับ นี่จะเป็นพวกแล้ว ปุ่มปรับต่างๆนะครับสายปุ่มปรับต่างๆอ่ะ นี่นะเรามาดูตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยน ซับตัวนี้ก่อนนะฮะลืมบอก เราจะมาเช็คก่อนนะครับนี่คือเมื่อกี้ที่เราป้อนสัญญาณเข้าไปเนี่ยนะเราเช็คก็คือใช้สัญญาณป้อนเข้าไปที่นี่ สัญญาณป้อนเข้าไปที่ สัญญาณ input ตัวนี้นะครับแต่นี้เราไม่ใช้เราจะไม่ใช้สัญญาณป้อน นะเราจะไม่ใช้สัญญาณนะป้อน เราจะใช้แล้วครับ นิ้วแตะที่ภาคขยายเนี่ย สองข้างเนี่ยนะครับแต่นี้มันเสียอยู่แล้วนะ สองขยายเนี่ยคือแล้วแตะอันนี้สามารถแล้วแตะได้เลยนะครับใช้นิ้วแตะได้เลย ใช้นิ้วแล้วเนี่ยแตะแตะแตะไปเลยได้นะครับนะเพราะว่าแรงดันไฟออกมามันต่ำอยู่แล้วไม่เท่าไหร่ ไม่เป็นอันตรายนะครับนะ อาจจะเราจะลองให้ดูนะจะเช็คลำโพงซ้ายลำโพงขวาเนี่ย อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้นะครับนะ สัญญาณนะครับจากนี้เนี่ยเราไปแล้วฮะ เอาไปแตะนะสัญญาณ input นะครับนะแตะภาคขยายเลยนะครับนะแตะภาคขยายนะครับแถวนี้นะครับนะมันจะมี input อยู่นะ เขียนบอกว่านะครับ RL นะครับนะฮะ สัญญาณ input ตัวนี้นะครับแตะตรงนี้เลยนะฮะแตะได้ไม่เป็นไรนะครับนะ เครื่องขยายนี่แรงดันไฟไม่สูงเท่าไหร่ แล้วก็จะใส่แล้วครับเนี่ยเราจะใส่ลำโพงไปนะครับใส่ลำโพง ใส่ลำโพงซ้ายขวาไป นี่ครูยังไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับเราเปิดสวิตช์ปุ๊บนะนี่ลำโพง sub มันเสียอยู่ จะมีเสียงค้างที่ลำโพง sub ใช่ไหม นี่เราแตะเนี่ยเราแตะ แตะเนี่ย แตะตัวนี้นะครับเนี่ยสัญญาณตัวนี้เลยนะครับแตะตัวนี้เลยนะฮะ แตะสัญญาณ ถ่ายไม่เห็นนะครับตรงนี้นะครับแตะ ตรงนี้เลยนะครับ input ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นะฮะแตะเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับแตะนะ ซ้ายขวา แต่ตัวนี้นะฮะเวลาเสียงเนี่ยมันรบกวนเนี่ยเสียงตัวนี้มันรบกวนฟังไม่รู้เรื่องหรอกเราปลดนี้ออกเลยนะครับนี่เป็นสายลำโพงของซับนะครับ มาได้เลยนะครับนะปลดเลยเนี่ยเห็นไหม ถ้าไม่ปลดก็จะอะไรฮะก็จะดังงี้ อย่าไปลองนานนะครับเพราะมันช็อตอยู่นะครับตัวนี้มันช็อตอยู่อย่าไปลองนานนะ ปลดไปเลยนะครับตอนนี้เราก็จะเช็คทีละตัว เช็คนะครับเราแตะดูให้เห็น เห็นแล้วกันนะฮะแตะเลยนะครับจากอินพุตนี่นะ นี่นะครับ แตะไปเลยนะครับ ตัวนี้มันใช้ได้อยู่ นะครับแตะไปเลยนะฮะไม่เป็นไร เพราะในไฟนี้มันไม่เท่าไหร่ ตอนนี้นะ นี่ก็คือแสดงว่านะขยายเสียงนะครับนะซ้ายขวานี่ สองตัวนี้ นะครับนะ จะใช้ได้ ทีนี้นั้นต้องลองป้อนดูอีกทีหนึ่งเนาะนะครับใช้ได้นะครับสองตัวนี้นะฮะอันนี้ต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีพวก C บวมเนี่ยนะครับที่ตัวนี้นะฮะ บวมเนี่ยต้องเปลี่ยนแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้บวม เนี่ยเห็นไหมโปนออกมาเลยเนี่ย คู่กับซับตัวนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะมาแล้ว เปลี่ยน IC นะครับนะ นะครับนักศึกษานะฮะตอนนี้เราได้ถอดนะครับ IC มาแล้วนะครับ IC นี่มาแล้วนะฮะ ถอดออกมาแล้ว IC แล้วก็ตัวเก็บประจุนะครับอยู่ในนี้ นะฮะ 72ไมโครฟาราด25 โวลต์นะฮะอันนี้เป็น IC นะฮะ IC ตัวที่นะฮะ IC ซับที่มันแตกนะครับ เอามาดูเบอร์นะครับเบอร์มันเนี่ย ส่วนมากจะใช้เบอร์นี้นะฮะนะ TDA TDA 2030นะฮะมันแตกไปแล้ว ตอนนี้นะ ส่วนมากเบอร์นี้จะใช้ตลอดนะครับเรามาดูนะฮะในบอร์ดนี้นะครับนะในแผงวงจรเนี่ยมันเขียนอีกเบอร์หนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับใช้แทนกันได้เลย ในบอร์ดเนี่ยมันเขียนนะฮะ TDA เนี่ยTDA 1ใช่ไหมนะ1006ตัวนี้ก็เหมือนกัน แต่ส่วนมากนะครับเบอร์ตลาดเลยนะครับเบอร์นี้นะครับถ้าเห็นของจีนนะครับนะตู้ซับอย่างนี้นะฮะของจีนน่ะ ใช้ด้วยกันได้ขาเหมือนกันแล้วนะครับตำแหน่งเหมือนกันเลย ขาเนี่ยนะเหมือนกันเป๊ะแต่เบอร์นี้ก็คือที่มีท้องตลาดมีเยอะนะครับเบอร์นี้ใช้เยอะ นี้ได้นี่ก็คือเนี่ยที่จะมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ TDA 2030นี่นะ TDA 2030A แบบนี้นะฮะ ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนดูนะครับนะเปลี่ยน C เปลี่ยน C เปลี่ยน IC นะครับตัวเก็บไว้จุแล้วก็เปลี่ยน IC นะครับนักศึกษาตอนนี้ได้เปลี่ยนนะครับ IC ไปแล้วนะ IC กับตัวเก็บไว้จุนะครับตอนนี้เราก็ใส่ แล้วขันให้แน่นนะเวลาขันแน่นนะต้องขันให้แน่นเลยนะครับเนี่ย ถ้าไม่แน่นละเป็นเรื่องแล้วเพราะไอ้ตัวนี้เวลาทำงานมันมีแผ่นระบายแค่ละจริงๆแค่ชุดเดียว แต่มันระบายความร้อนถึงละ IC ตั้ง3ตัวแล้วตัวนี้จะทำงานหนักมากจะร้อนมากเลยครับบางทีบางเครื่องเนี่ย ร้อนมากมือจับไม่ได้เลยตัวนี้นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเสียงดูนะครับ จะมาลองเสียงดูตัวนี้นะเปลี่ยนไปแล้วอันนี้ก็ใส่ซิลิโคนแล้วครับซิลิโคนระบายความร้อนไปด้วยนะฮะตัวนี้นะฮะ คุณสมบัติก็คือละช่วยแล้วฮะระบายความร้อนได้ดีขึ้น ซิลิโคนสมบัติของซิลิโคนระบายความร้อนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนละมันเป็นเหมือนเป็นมันเป็นฉนวน มันเป็นฉนวน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับอันนี้ครูก็ใส่เลยนะครับใส่เสียง ใส่ลำโพงนะครับลำโพง sub bass นะฮะ อันนี้ก็คือต่อสัญญาณเข้าไปแล้วนะฮะ อย่าลืม ต่อสัญญาณเข้าไปเลย วิธีเช็คเบื้องต้นเธอก็ละฮะไปดูอย่างที่ครูนั่นนะฮะ
โอ้เด็กน้อย
ดังเลย
กรอยใจ ของพี่เอ๋ย
นะฮะ
พึ่งผ่านพ้น ล้อลมพ้นทนแดดหนาว
เป็นเสียงซับ
ชั่วเสียวใจ พัดใบแกว่ง ใบน้อยจะอ่อนแรง สิ้นแสงเหลือค่ำคืน
นี่เร่ง sub เร่ง sub bass
ใบไม้เจ้าร่วง
เนี่ยเร่งเสียงเบสเนี่ยครับ
ใบไม้เจ้าร่วง
นี่ความดังของเสียง
ใบไม้เจ้าร่วง
อันนี้เสียงแหลมนะครับอันนี้ balance
หลับเถิดนา นิทราฝันนิรันดร์
อันนี้ก็คือ sub bass ตัวนี้ก็คือ
แดดลาลับ
ขยายมันเสียทีนี้ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้มันจะใช้ระบบ
ฝนตนคนพ้นขวากน้ำ
ลำโพงนี่มันจะใช้ระบบ bass
ชั่
reflex
วชีวิตคน
นะครับก็คือจะใช้แล้วอากาศเนี่ย
นิทราปลี
ออกไปที่ปล่องนี้
ยังเหลือรอยขี
นะถ้าปิดปล่องเนี่ย
ด
ถ้าปิดเราเอามือปิดหรืออะไรไปบังเนี่ยบางคนไม่รู้เอาไปบังปุ๊บนะฮะหรืออะไรฮะเอาลำโพงอะไรไปทับตรงนี้เสียงไม่ออก้เลย
บันทึกไว้ แทน ใบไม เจ้าร่วง
นะ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ
ใบไม้เจ้าร่ว
ทีนี้ต้องปิดฝาแล้วก็เราปิดต้องให้แน่นนะครับต้องปิดให้แน่นเลย
ใบไม้เจ้า
นะจะมีเสียงลมออกมาเนี่ย
หลับเถิดนา นิทราฝัน
บางคนไม่เป็นแล้ว
นิรันดร์เธอ
อัดน็อตไม่ครบนี่ไม่ได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะอัดน็อตนะครับเราลองอัดเสียงดูนะครับ
แบกรับ พ้นตนคนพ้นขวากน้ำ
ปิดตัวนี้เนี่ย เสียงหายไปเลยเนี่ย
ชั่วชีวิตคน
เดี๋ยวปิดลองดู
นิทราปลี
นะครับตัวนี้นะฮะได้ประกอบแล้วนะครับนะเวลาอัดน็อตนะครับคืออัดให้ครบทุกอันนะ อัดไปครบทุกตัวเลยนะครับนะเพราะว่าถ้าไม่ครบตัวปุ๊บนะบางทีนะเวลาอัดเสียงเบสแล้วลมมันจะออกตรงนี้ นี่จะมีปล่องตัวนี้ ลองเปิดดูสินะครับตอนนี้ ดังเท่ากันแล้วนะครับซ้ายขวานะ
ให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับฟั
ลมมันจะออกตรงนี้นะครับ อัดไปเลยอัดไปเลย
ง
อันนี้ก็คือปกติของมันนะปกติของมัน นะนี่ก็คือลมมันจะอัดมางี้นะเป็นระบบแบบ นะใช้ลมออกมานะฮะนะ bass reflex นะครับ นะตู้ sub ก็จะเป็นลักษณะนี้ ในกรณีนี้ถ้าเรานะครับนะเอามือไปอุดนะครับเอามือไปบังเนี่ย นะเราเปิดปกตินะครับตอนนี้นะฮะลำโพงซ้ายขวาเท่ากันละ นะเรามือไปบังนะดูนะครับนะบางคนไม่รู้เนี่ยนะ ไป อะไรไปปิดตัวนี้นะครับไม่ออกเลยเบสอ่ะ
เพ
เสียงเท่าเดิมนะครับตัวนี้เนี่ย
ลมพัด โรงขับขานเป็นลำนำ
ปลด นะ
ว่า
อุดนะฟัง
นี่เป็นคนจร
หายไปเลย
มาจากดินแดน
เนี่ย
ดามควาน
นะ
มาหาความรัก
หายไปเลยนะครับตัวนี้นะฮะบางคนก็ไม่รู้ไอ้เบสหายไปไงวะเนี่ยนะครับเนี่ย
แค่อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับ
หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ
ฟั ง
กรณีนึงครับพวกหนูพวกอะไรไปทำรังในนี้เนี่ย
อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับ
นะ พวกหนูพวกอะไรไปทำรังในนี้ปุ๊บนะ เสียงก็ไม่ค่อยออกนะ
ฟั ง
เสียงมันก็ไม่ออก นะ
ลมเพ
ปิด
ลมพัดชัยโกหก
นะ หายหมดเลยเนี่ย
บทเพลงขับขานที่ยาวไกล
อันอยู่ในตู้เลย
และสะดุดีความจนแค่อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง
นี่นะ อันนี้ เครื่องนี้ก็นะครับเสร็จแล้วนะครับนะก็คือ power เสียไปตัวหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนตัวแก้ประจุนะครับอันนี้ความดังก็เท่ากันละ นี้ แล้ว เคสอีกนิดนึงก็คือนะฮะเวลามาทำงานเนี่ยสังเกตนะฮะ มันจะทำงานแหละเอาทีน่ะทำงานนานๆเนี่ยน็อตเนี่ยที่ยึดตัวนี้นะครับ ยึดแผ่นซีเนี่ยร้อนเลยที่ร้อนมากเลยนะเนี่ย ร้อนมากเลย เครื่องนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละนะครับนะเสร็จแล้วนะครับ